สารพันข่าวสารวันนี้ รวมมิตรครูสวยหล่อจนนักเรียนไม่อยากโดดเรียน จากนั้นพบกับสีสันลีลาชักกระตุก ดังไกลทั่วเอเชีย และปิดท้ายนี่และเมืองไทย จะพาไปชมความงามของเถาวัลย์ยักษ์ และน้ำตกลงรู ที่จังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะโอ้โหวันนี้
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับแหมวันนี้นะครับ เห็นจากไฮไลท์
เห็นรู้สึกว่าจะแบบว่าน้ำลายไหลเอ่อเลือดกำเดาไหลแล้วนะคะพี่เจี๊ยบ
อันนั้นอาจจะเป็นโรคเส้นประสาทบกพร่องหรืออะไรสักอย่าง
แน่ใจหรอแม้เห็นคนสวยๆใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้คุณครูนะนั่นน่ะ
เออต้องบอกว่าพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เป็นวันครูนะคะ
เป็นวันครูแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยรวบรวมนะครับ เอาบรรดาครูสวย
ครูหล่อมาเอาใจพี่เจี๊ยบและมาเอาใจกิฟด้วยแล้วคุณผู้ชมด้วย
ครูหล่อ ครูสวยและครูสวยกว่า
หืม
หืม
ยังไงหล่อค่ะหล่อจริงๆนะคะอ่ะ
ยังไง <laughs> อ่ะ นะครับ เพื่อเข้ากับบรรยากาศต้อนรับวันครูนะครับ
ค่ะ
ที่จะมาถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย วันเด็กเพิ่งผ่านไป
ใช่
วันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับ นั่นก็คือวันครูนะครับ ก็จะมาถึงแล้ววันพรุ่งนี้วันครูแห่งชาตินั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นวันที่ บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยต่างก็ต้องร่วมใจพร้อมใจกันนะครับ มานอบน้อมเคารพถึง
ใช่ ไปไหว้
บุญคุณคุณครูกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าถูกใจ
พี่เจี๊ยบแน่
คนนำเสนอมากนะครับ ก็คือจะรวบรวมเอาบรรดา
ๆค่ะ
คุณครูสวยครูหล่อทั้งหลายจากโลกโซเชียลเนี่ยแหละนะครับ เอามาให้ได้ยนโฉมกันว่าอาชีพนี้เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับไปดูกันเลยครับ
ค่ะ คนแรกค่ะ
ท่านไหน สวยท่านไหนหล่อกันบ้าง
โอ้โห คนไหนคะเนี่ย คนไหนลูกศิษย์คนไหนครูคะ
อันนี้ไม่ อันนี้เล่นหนังญี่ปุ่นหรือเปล่า
นี่มันเบเบ้นี่
คุณครูเบเบ้นะ
คุณครูเบเบ
เออนะครับ
้
ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่นางแบบที่ไหนแต่อาจจะสวยคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็คือครูหล่อครูสวยที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนั่นเองนะครับ
อือหือ
ก็ มาประชันความสวยความหล่อกันจนต้องบอกว่านักเรียนไม่อยากจะโดดเรียนกันเลยทีเดียว
อันนี้โทษนะคะ วิชาอะไรอยากจะไปเรียนอยู่ในใจเหลือเกิน
โอ้โหนี่ หล่ออย่างก็ทาเคชิคาเนชิโร่
นี่มันหลุดออกมาจากหนังซีรีส์เกาหลีหรือเปล่า
เออนะครับ ภาพที่เอามาเนี่ยก็เป็นการรวบรวมจากทั้งแฟนเพจสมาคมคุณครูหน้าตาดีแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็แฮชแท็กจาก
ค่ะ
Twitter ครูหล่อ
เออนี่คุณดาวมิตา
นะครับบอกด้วย รวมไปถึงบรรดานิสิตนักศึกษาครูฝึกสอนจากหลากหลายโรงเรียนนะครับ ที่โด่งดังเป็นเน็ตไอดอลอยู่ในหมู่นักเรียนวัยรุ่น โอ้โหดู
คนนี้อยากไหม อยากไปเรียนไหม
อยากจะเรียนด้วยคุณครูสอน
นี่สอนสอนวิชาอะไรอ่ะ
อูนี่น่าอย่างก็มินพีชยา
บอกตรงๆ พี่เจี๊ยบเมื่อกี้แอบกระซิบกิฟนะคะ คุณผู้ชมบอกว่าอยากจะซ้ำชั้นมากๆ
อยากจะกลับไปเรียนลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จังเลย
<laughs> อะไรใหญ่
ลูกเสือ
ลูกเสือนะ
ลูกเสือนี่คุณครู
อุ้ยนี่ก็หล่อนะนี่คือคุณครูทำไมหน้าเด็กจังอะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเข้าอยู่ในแก๊งนี้ไม่ได้นะพี่เจี๊ยบต้องเป็นระดับผอแล้วนะให้พี่เจี๊ยบเข้าไปอะ
เออ อืม อืมอันนี้ก็เป็นอธิการบดีสิ
โอ้โหแรงมากนะคะเออแต่ละคนนี่ถือว่าเป็นครูหล่อครูสวยแต่ว่านี่เป็นไง
<laughs> โอ้โหอย่างกับ วุ้นเส้น
นี่
คุณฤทธิพาทีเดียวเลยนะโอ้โห
โอ้โหนี่โอ้โหหล่อนะแต่ละคนหน้าเด็กคือแต่ละคนเนี่ยหน้าตานอกจากจะดีแล้วเนี่ย
อืม
ยังสอนเก่งนะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยชื่นชอบอีกด้วยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ครับ อ่าที่ที่ตัดมานี่เป็นคณบดี
อะไรฮะ
เสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้ตัดเดี่ยวมา
คนไหนฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตัดเดี่ยวอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะโอ้คนนี้คนนี้ไม่ใช่
คนนี้เหรออ๋อคณบดีนะคะขอบพระคุณมากเลยช่างภาพนะคะ
<laughs> เออคนนี้ต้องเป็นอธิการบดีนะอายุมาก
นี่นี่ก็เป็นสอนแบบว่าลูกเสือนะคะะถือว่าเป็นครูหล่อครูสวยที่ตอนนี้หลายคนแชร์กันเยอะ
เออดูสิ ครับ
นะแล้วก็มีการไปตามหาด้วยว่าเป็นใครมาจากไหนก็มีจากหลากหลายจังหวัดด้วยกันนะคะ
อืม
แหมเห็นแบบนี้แล้วผู้ปกครองที่มาส่งน้องๆเนี่ยอาจจะติดอกติดใจได้
ครับ
หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ครับแช่ไว้เลยก็ได้ครับ
อ่าเอามาฝากวันครู
ไม่ต้องไปข่าวอื่นก็ได้ต้อนรับวันครู
ต้องไปมันมีเรื่องของครูอีกอันนี้เป็นครูสวยครูหล่อใช่ไหมคือเรียนไปก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินไปด้วยมองหน้าก็มีความสุขแล้ว
อ๋อต้องไปต้องไปนะ ครับ ครับ
มาดูอีกครูหนึ่งดีกว่าอันนี้รับรองเรียนกับคุณครูท่านนี้นะคะคุณผู้ชมหัวเราะกามค้างแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ตายต้องเอาค่ารักษาพยาบาลมาด้วยสิ
เขาเปรียบเทียบนะคะบอกว่าคุณครูนี่ชื่อว่าครูโซ่ดูชื่อเขาก่อนคนไหนคือครู
อ๋อ นั่นไง โอ้โหเห็นแบบนี้
เสื้อสีชมพูนี่ใช่ไหม
แน่นอน
อ่ะไปฟังเขาร้องอะไรนะคะ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
ไม่ป่วยใช่ไหม อ่า
โอ้โหถ้าพี่เจี๊ยบเรียนกับครูโซ่ตอนนี้อยู่ในห้องเรียนพี่จะทำไง
หลับสิ
เอ้านี่เขาให้มันดูสนุกสนาน ดึงดูดดึงดึงดึงดูดขนาดนี้จะหลับอีกเหรอ
เออสอนภาษาอังกฤษใช่ไหม
สอนภาษาอังกฤษนะคะเพลงนี่ก็คุ้นหูอยู่แล้วนะคะชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกนะคะภาพยนตร์
ครับ อ่า
I Fine Thank you Love You นั่นเองนะคะเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กำลังดังแล้วก็เป็นกระแสยอดฮิตคุณครูโซ่เขาก็เลยมีวิธีการสอนเนี่ยเนี่ยเต้นไปด้วยมีการบรรยายไปด้วยสอนไปด้วยนักเรียน
ครับ ครับ
พอฟังแบบนี้ปุ๊บเป็นไงฮะ
โอ้โห
จำอะไรไม่ได้เลยนอกจากท่าเต้นครูค่ะ <laughs> ไม่ใช่เขาก็รู้สึกว่าเออครื้นเครงดีสนุกสนานเพราะว่าเขาสอนเนี่ยหลายวิชานะคะแล้วก็โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์
ครับ ครับ
คือคณิตศาสตร์เนี่ยฟังแล้วมันน่าเบื่อใช่ไหมหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งถอด square root อะไรแบบนี้
อ่าอ่า
พอมีวิธีสอนเด็กๆก็ชอบเข้าใจง่ายด้วยส่วนใหญ่ก็ชอบ
อยากเรียนไม่อยากโดดเรียนด้วยใช่ไหม
ถูกต้องนะคะก็เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์จากสถาบันวิชาที่จังหวัดระยองนั่นเองคุณครูคนนี้บอกชอบมากๆเลยหาเทคนิคใหม่ๆให้กับเด็กๆอ่ะ
อือหือ อือหือ
เออมาสอนแบบนี้นะคะ
อยากรู้ว่าคุณครูอารมณ์ดีแบบนี้เวลานักเรียนดื้อจริงๆเนี่ยเวลาโกรธเนี่ยเขาจะลงโทษยังไง
เอาตัวล้มทับแน่ๆ
เต้นให้ขาดใจตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาสิถ้าไม่ฟังฉันจะเต้นให้ขาดใจตายคงไม่ขนาดนั้นนะคะพี่คงไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ดูแล้วแต่ละคนก็ดูแบบ
อยากรู้ว่า
ดูมีความสุขอ่ะ
เอออ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีกลเม็ดวิธีการสอนอะไรแปลกๆนะ
ใช่ครับก็เป็นการ
ไม่ให้น่าเบื่อ
หาเอกลักษณ์แล้วก็สร้างความน่าสนใจในการเรียนให้กับน้องๆนั่นเอง
ถูกต้องคุณครูโซ่ใครสนใจก็ไปกันได้ที่ระยองนะจ๊ะ
ครับแต่ถ้าพูดถึงแหมลีลาท่าทางเพลงชักกระตุก
ค่ะ
ABC เนี่ยนะครับของ I Fine Thank You Love You เนี่ยนะครับตอนนี้ได้เป็นกระแสฮิตจริงๆ
เออ เต้นเป็นไหมเราอะ
จากภาพโอ้ยเต้นไม่ได้พี่ลุกพี่มันไม่ได้มาทางนั้น
ไม่ใช่กระดูกไม่ดี รู้ว่ารุ่นนี้อะไรหายากแล้ว
หัวใจยังได้แต่หัวเข่าไม่ไหวแล้ว
<laughs> เขาไม่ดีใช่ไหมคะ
นะครับต้องบอกว่า
ฮิตใช่ไหม
กำลังฮิตนะครับหลังจากที่ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยหลายประเทศในโซนเอเชียนะครับก็นำไป
เออ
cover เต้นกันแล้วด้วยปกติเราจะ
ถูกต้อง
cover เพลงต่างประเทศ
เพลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแดนซ์
อันนี้ต่างประเทศก็ต้อง cover เพลงไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศความฮิตของเพลงนี้กันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสถานีโทรทัศน์
ค่ะ ค่ะ
ที วี บี เอส นะครับของไต้หวันเนี่ย
อืม
รายงานถึงกระแสฮิตในหมู่วัยรุ่นชาวไต้หวันอ่ะคุณดูแล้วกัน
นี่เขาปะแป้งเหรอฮะ
อ่าแน่นอนเขามีท่าเนี่ยใช่ไหม
แมนชิมิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอฮะโอ้ท่าใช้ได้เลยเอวนะคะ
เออนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลก่อนตรุษจีนเนี่ยจะมีพนักงานบริษัทต่างคนต่างก็ต้องคิดการแสดงเพื่อแสดงในงานเลี้ยงปลายปี
ใช่ใช่ใช่
นะครับและหนึ่งในการแสดงที่กำลังฮิตในหมู่ชาวไต้หวันก็คือการเต้นเพลง ABC ชักกระตุกนั่นเองนะครับเป็นเพลงประกอบจากภาพยนตร์ I Fine Thank You Love You จาก จี ที เอช
อืม
นะครับซึ่งชาวไต้หวันก็ให้ชื่อท่าเต้นเพลงนี้ว่า
เพลง
เต้นแต่งหน้าหรือหัวจ้วงอู่นั่นเองนะครับอ่ะ
เหรอ หัวจ้วงอู่มันมีท่าแบบแต่งหน้าอันนี้คือต้นฉบับ
อ่ะไปชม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 กัน
โอ้โห อ๋อแต่งหน้ามันมีท่าแบบว่าแต่งหน้าอย่างเงี้ย
เอ่อก็ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปที่เป็นผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นสาวสวยก็มีนะครับแต่ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็เป็นคลิปของสามหนุ่มแห่งเมืองเกาสง
นี่ป่ะ
เนี่ยแหละสามคนนี้นะครับเขาได้อัปโหลดขึ้น YouTube ตั้งแต่วันที่
อ๋อตายแรงเนาะ
ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยมีผู้ชมกว่า สามแสน วิวไปแล้วอ่ะเออ
โอ้โหพี่ชอบพี่ชอบคนไหนคะเลือกสักคนเลยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะ
ถ้าเป็นไปได้
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครเลย
<laughs> ไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเขาอาจจะน่ารักดูท่าเขาสิ
ดูดิ เออเขาก็ต้องมีไปไปปรับไป
นี่
adapt บ้าง
เขาชอบคนเขาชอบคนกางเกงเทา
เออ
ดูสีไส้อยู่ไหนไม่รู้
<laughs> กางเกงเนี่ยถ้าสูงกว่านี้นิดถึงคอหอยแล้วนะ
นั่นน่ะสิเอ
<laughs>
อเขาก็เต้นได้นี่คนไต้หวันใช่ไหม
เออไต้หวันครับ
โอ้โหถือว่ากระแสฮิตนี่เขาบอกว่าฮิตขนาดที่เออหลายๆวงเนี่ยซูเปอร์จูเนียร์อะไรเงี้ยเอามา cover ก็มีนะ
อ่าใช่แม้แต่งานปาร์ตี้ปีใหม่ของ Spring News เนี่ยถ้ามีโอกาส
เออใช่ได้เห็นตลกมากอ่ะ
ถ้ามีโอกาสนะจะมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมนะ Exclusive จริงๆนะครับ
เออเดี๋ยววันหลังเอามาเปิดให้คุณผู้ชมดีกว่า
จะได้เห็นลีลาบรรดา พนักงานแล้วก็นักน้องพี่ๆเออผู้บริหารก็ด้วยนะครับ
ผู้บริหารด้วยนะ ทำด้วยนะ
มีโอกาสเดี๋ยวเอามาให้ได้ชมกันดีกว่า
รับรองไม่แพ้อย่างแน่นอนแต่พี่เจี๊ยบได้เต้นไหมพี่เจี๊ยบเต้นไหม
รับนี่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 รับรับปากไปแล้วนะ
อ่ะได้ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้ชมเลยนะฮะวันพรุ่งนี้ก็ได้
โอเค ได้ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาให้ชมกันพรุ่งนี้วันวันครูอะสิ
นะคะ เออใช่พรุ่งนี้เรามีวันครูไม่เป็นไรเดี๋ยวมี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกดีเดี๋ยวเอามาให้ได้ชมกัน
ใช่แต่ไม่มีพี่เจี๊ยบอยู่ในนั้นใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้พลาดไปแล้วนะฮะ
พี่พี่ไม่ได้ไงหัวใจพี่ได้แต่หัวเข่าพี่เสีย
โอเคเข้าใจนะคะไปทานทานยาก่อนนะคะจากเรื่องของกระแสยอดฮิตในโลกโซเชียลมาดูความน่ารักกันบ้าง
ครับ ครับ
ของเหล่าสรรพสัตว์นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีหลายตัวมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแปลกๆก็มีนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะที่นี่เขามีแกะแพนด้า
อืม ครับ โอ้โหแกะออกมาจากไม้จากหินอะไรเงี้ยเหรอ
ถูกต้องมาเป็นแพนด้าไม่ใช่ แกะแบะนี่มันแพ้ใช่ไหม
อ๋อ เออ นี่มันแกะนี่มันแกะ
แกะแต่มันเป็นแพนด้าเพราะว่าเนี่ยนะคะตามันเห็นไหมคะ
เออ ไม่ค่อยได้นอนไงนอนดึก
ใช่ตาคล้ำมากมันเป็นสายพันธุ์ผสม
<laughs>
นะคะระหว่างแกะกับหมาแพนดี้
เออหมีแพนด้า
เออแก้ให้หน่อยสิแก้ให้หน่อยนะคะมีแปดตัวคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคนไปเที่ยวชมไปชมไปเซลฟี่กันเยอะมากเลยนะคะลักษณะใบหน้าก็จะมีวงกลมสีดำรอบดวงตาอย่างที่บอกเหมือนมีแพนด้าแล้วก็เท้าทั้งสี่ข้างจะมีสีดำคล้ายๆกับสวมถุงเท้าด้วยนะคะเป็นการผสมการรวมยีนอย่างที่บอกของแกะกับหมีแพนด้าจนได้สัตว์ลูกผสมใหม่เลยตั้งชื่อง่ายๆไม่รู้จะชื่ออะไรแกะแพนด้าซะเลย
เออ ตัวพ่อหรือตัวแม่ที่เป็นแพนด้าเนี่ย
เออไม่ได้บอกอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะตัวไหนเชื้อแรงกว่ากันไม่รู้นะ
เออ
ส่วนการนำเข้ามาครั้งนี้นะคะทาง Small Farm ที่อำเภอจอมทองบอกว่าเป็นแห่งแรกของภาคเหนือที่รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากประเทศนิวซีแลนด์นี่โกอินเตอร์มาเลยแต่ละตัวเขาจะมีโค้ดด้วยนะ
ครับ ครับ
ในการกำกับอยู่ที่หู
อาจจะมีมี
มีเหมือนฝังชิปฝังอะไรแบบนี้นะคะมีการตรวจสุขภาพผ่านการกักตรวจโรคเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของโรคทางนิวซีแลนด์ก็อนุญาตให้ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ต้องแจ้งต่อทางปศุสัตว์แล้วก็แจ้งให้ทราบเป็นระยะใครสนใจคุณผู้ชมไปเที่ยวกันได้นะคะที่ Small Farm อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองเออแปลกดีสวยด้วย
ครับ อ่ายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับ ก็นำเอาช้างห้าเชือกนะครับ ได้แก่พังเอ พังสาลินี
อืม
พังลินดา พังลำดวน และพังแล้วเนี่ย
เออไม่ไปซ่อมอ่ะพังแล้วอ่ะอ๋อไม่มี
ไม่มีพังน้ำหวานน้ำหวานตัวสุดท้ายนะครับ
อ๋อน้ำหวาน
มาออกกำลังกายผิงไฟนะครับ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เนื่องจากอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยลดต่ำลงอย่างที่เราทราบๆกันนะครับ
อืมหนาวมาก
อุณหภูมิเนี่ย ลดลงเหลือแค่ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ จึงต้องทำให้ช้างเนี่ยร่างกายอบอุ่นขึ้น
ค่ะ
เพื่อป้องกันอาการป่วยจากสภาพอากาศที่เหน็บหนาวลงอย่างรวดเร็วนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังได้นำไฟสปอตไลท์นะครับ
อืม
ฟางแล้วก็สแลมกันลมเนี่ยมากันให้สัตว์ทุกชนิดเพื่อคลายหนาวกันด้วยครับ
ขนาดช้างว่าตัวใหญ่หนังมันหนาๆมันก็ยังหนาวได้เนอะ
ขนมันน้อย
อ๋อไอตัวนี้ทำไมขากระเพกกระเพกคะสงสัยมันน่าจะป่วยนะคะไม่ได้ไปเหยียบกองไฟใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
เออก็ถือว่าเป็นการวิธีคลายหนาวให้มันได้
มัน อ่าใช่ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาน้องอายยังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะพาไปเที่ยว
ค่ะ
เอ่อชมเถาวัลย์ยักษ์เขาบอกว่ามีความยาวถึง สี่ร้อย เมตรเลยทีเดียว
โอ้โห
จะน่าสนใจแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ